การดูแลส้มเขียวหวานในระยะผลอ่อนขนาด หนึ่ง เซน ต้องเน้นเรื่องแมลงศัตรู ในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่ๆเกษตรกรชาวสวนส้มจังหวัดแพร่ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของขนาดผลส้ม โดยส่วนใหญ่ผลส้มจะมีขนาดประมาณ หนึ่ง เซนติเมตรแล้ว สภาพอากาศในช่วงนี้ กลางวันจะมีอากาศร้อนและแล้ง พี่ๆเกษตรกรต้องระวังการเข้าทำลายของเพลี้ยไฟ หากพบให้พ่นสารป้องกันกำจัด เช่น อิมิดาคลอพริด อัตรา ห้าถึงสิบ ซีซี หรือไทอะมีทอกแซม อัตรา สองถึงสี่ กรัม หรือแลมดาไซฮาโลทิน อัตรา สิบ มิลลิลิตร ทุกสารผสมกับน้ำ ยี่สิบ ลิตร ไม่ควรใช้สารกลุ่มเดียวกันติดต่อกันเป็นเวลานาน ควรใช้สารสลับกลุ่มเพื่อป้องกันการดื้อยา และเพื่อช่วยให้ผลอ่อนของส้มมีความสมบูรณ์ พี่ๆเกษตรกรควรใส่ปุ๋ยทางดินสูตรเสมอ เช่น สิบห้า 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 หรือปุ๋ยที่มีสัดส่วนตัวหน้าสูง เช่น ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด โดยปริมาณที่ใช้ขึ้นอยู่กับขนาดและอายุของต้นส้ม การให้น้ำในระยะนี้ จะต้องให้น้ำแบบรักษาความชื้นให้ดินเปียกลึกระดับ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนจากผิวดิน สำหรับพี่ๆเกษตรกรท่านไหนที่ยังไม่มีปฏิทินการดูแลส้มเขียวหวานตลอด ห้าสิบสอง สัปดาห์ สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ หรือติดต่อผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย ทางเราจะทำการจัดส่งไปให้